หานักเรียนมาเฉลยอ่าข้อสอบวิทยาศาสตร์เรื่องอะตอมและตารางธาตุนะคะอ่าดูข้อแรกก่อนนะ ความหมายแบบจำลองอะตอมคือข้อใดนักเรียนดูข้อแรกนะเนี่ยความหมายแบบจำลองอะตอมคือข้อใดถูกต้อง อันแรกแนวคิดที่ได้จากการทดลอง มโนภาพที่แปลผลจากข้อมูลที่ได้จากการทดลอง แนวคิดจากข้อตกลง ไม่ใช่ข้อตกลงนักเรียนไม่ใช่มมโนทัศน์จากจินตนาการไม่ได้มาจากจินตนาการนะคะ มันจะต้องเป็นมโนภาพ แบบจำลองต้องออกมาเป็นภาพที่ได้จากการทดลองนะ ข้อนี้ตอบขอไข่โอเคไหมภายในนิวเคลียสของอะตอมประกอบไปด้วยอ่านักเรียนคุณครูวาดรูปให้ดูก่อนอะตอมเนี่ยอะตอมนะ มันจะมีนิวเคลียสนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง และมีอิเล็กตรอนวิ่งรอบอ่ะอิเล็กตรอนจะวิ่งรอบเป็นชั้นๆอ่ะอิเล็กตรอนอ่ะตัว E นี่แปลว่าอิเล็กตรอนนะนักเรียนนะแป๊บนึงนะอ่ะตัว E นี่แปลว่าอิเล็กตรอนวิ่งรอบเป็นชั้นๆเนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยนะซึ่งอีตัวนิวเคลียสเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ตรงสีเขียวเนี่ย อันนี้เขาเรียกนิวเคลียส ซึ่งนิวเคลียสเนี่ยจะประกอบไปด้วยโปรตอนและนิวตรอนอ่าจำไว้นะ โอเคไหมตรงนิวเคลียสเนี่ยนิวเคลียสจะประกอบไปด้วยโปรตอนคือตัว P คือตัวโปรตอนนะ และตัว N คือนิวตรอน และมีอิเล็กตรอนวิ่งรอบเพราะฉะนั้นนิวเคลียสต้องประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอนนะ ต่อไปจดไปด้วยนะ ให้นักเรียนจดตามที่คุณครูเขียนคุณครูเขียนด้วยนะลูก โอเคไหมข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมที่นักวิทยาศาสตร์เสนอขึ้น อ่า ดูดิ แบบจำลองอะตอมเสนอขึ้นจากข้อมูลการทดลอง เออ นี่จริง แบบจำลองอะตอมที่เสนอขึ้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่จริงนักเรียน แบบจำลองอะตอมสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ โอเคไหมคะ หน่วยที่เล็กที่สุดของธาตุเรียกว่าอะตอม ใครคือผู้ค้นพบคนแรก อ่า คนที่ค้นพบคนแรกคือจอห์นดอนตันนักเรียน คนแรกเลยนะ อันนี้ อ่ะคุณครูจะเรียงลำดับให้ จอห์นดอนตันนี่คนที่หนึ่ง ทอมสันนี่คนที่สองจำไว้นะ รัตเทอร์ฟอร์ดนี่คนที่สาม นีนโบนี่คนที่สี่อ่า ทีนี้เวลาถ้าวาดรูปง่ายๆ จอห์นดอนตันเนี่ยโครงสร้างอะตอมเขาจะเป็นลักษณะทรงกลม อ่าหนูหนูเขียนไปด้วยนะ ทรงกลม ตันนักเรียนทรงกลมตัน แบ่งแยกไม่ได้ อันนี้ของดอนตันนะ แบ่งแยกไม่ได้ อ่า อันนี้ของคนแรกเลย คนแรกที่ค้นพบเลย นี่ทรงกลมตันแบ่งแยกไม่ได้โอเคไหมเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวคนถัดไปเดี๋ยวค่อยว่านะนักเรียนนะ ทรงกลมตันแบ่งแยกไม่ได้ ทีนี้ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของอะตอมตามแบบจำลองอะตอมของดอนตันอ่าดอนตันบอกว่าอะตอมไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ อะตอมเป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็กที่สุด อะตอมประกอบด้วยอิเล็กตรอนและโปรตอน อะตอมธาตุชนิดการผสมหนู ข้อนี้จริง ดอนตันพูดว่าอะตอมไม่สามารถแบ่งแยกแบ่งอะตอมไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ข้อนี้จริง อะตอมเป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็กที่สุดอันนี้ก็จริง อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีสมบัติเหมือนกันอันนี้ก็จริง คนพูดไม่จริงก็คือคนนี้ ดอนตันยังไม่เจอ ดอนตัน ดอนตันยังค้นพบเขาเรียกว่าอะไร ดอนตันเนี่ยยังไปเขายังไม่สามารถค้นพบอิเล็กตรอนและโปรตอนได้นะ โอเคไหมถ้าคนโทษนะ ถ้าคนที่ค้นพบอิเล็กตรอนและโปรตอนนี่คือทอมสันแล้วนักเรียนคนที่สองละ ทอมสันจะเริ่มค้นพบโปรตอนและนิวตรอน เออ โปรตอนและอิเล็กตรอนแล้วนะคะ ดอนตันยังไม่เจอนะ ตอบคอควายนะลูกเนาะ ต่อไป แบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ด อ่ะ ทีนี้อ่ะคุณครูอธิบายก่อน คนแรกดอนตันจะเป็นอย่างนี้เด้อ อันนี้ดอนตันนะ คนที่สองทอมสันจะมีประจุบวกกับประจุลบอยู่ข้างใน บวกลบบวกลบแบบนี้ อันนี้ทอมสันก่อนนะ เดี๋ยวครูเขียนชื่อให้นะคะ คนที่สามนี่จะเป็น อ่า คนที่สามนี่จะค้นพบว่ามีประจุบวก ก็คือนิวโปรตอนอยู่ข้างในแล้วมีอิเล็กตรอนวิ่งรอบ แล้วคนที่สี่เนี่ยจะค้นพบว่ามันมีภายในนิวเคลียสจะมีมีประจุบวกกับมีนิวตรอนอะประจุบวกเป็นโปรตอนแล้วกันนะ นิวตรอนแล้วมีอิเล็กตรอนวิ่งรอบนะ มีอิเล็กตรอนวิ่งรอบเป็นชั้นๆด้วย อ่า มีอิเล็กตรอนวิ่งรอบเป็นชั้นๆด้วยคนเนี้ยนะ คนคนที่สี่เนี่ยนะ โอเคไหมคะ โอเคไหมซึ่งคนแรกนี่คือดอนตันนักเรียนเขียนตามครูนะ คนนี้คือดอนตัน พอคนเริ่มค้นพบประจุบวกกับประจุลบแหละ คือทอมสัน โอเคไหมคนที่สามนี่คือรัตเทอร์ฟอร์ด อ่า เขียนตรงนี้ รัตเทอร์ รัตเทอร์ฟอร์ดนะ คนสุดท้ายคือนีนโบ อ่า เขียนเห็นไหม มองเห็นไหม นีนโบ โอเคไหมอ่า อันที่บวกคุณครูเขียนบวกเขียนลบตรงเนี้ย มันบวกแปลว่าโปรตอนนะ ลบแปลว่าอิเล็กตรอนนะลูกนะ บวกเนี่ย เขียนใหม่ ประจุบวกคือโปรตอน โปรตอนเขาจะมีประจุเป็นบวกสัญลักษณ์คือตัว P นะ ส่วนประจุลบเนี่ยคืออิเล็กตรอน อิเล็กตรอนนะ สัญลักษณ์คือตัว E ส่วนประจุความจริงประจุศูนย์เนี่ยคือนิวตรอนนะ นิวตรอนจะเป็น เป็นอ่าอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร ส่วนประกอบที่ไม่มีประจุนะ สัญลักษณ์คือตัว N นักเรียนจดด้วยนะ จดเหมือนคุณครูด้วยนะลูก โอเคไหม ไปต่อนะ จดไว้ด้วยนะ ถ้าถ้าไม่ทันนักเรียนก็หยุดวิดีโอก่อน นักเรียนก็จดตามคุณครูนะคะ โอเค ต่อไปแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดพัฒนามาจากแบบจำลองอะตอมของทอมสันอย่างไรอ่า คือบอกแล้วว่าคนที่หนึ่งเป็นใคร คนที่หนึ่งเป็นดอนตัน คนที่สองเป็นทอมสัน คนที่สามเป็นรัทเทอร์ฟอร์ด และคนที่สี่ถึงเป็นนินโบ โอเคไหม ตอนทอมสันน่ะ ทอมสันค้นพบประจุบวกกับประจุลบ โอเคไหม อ่า รัทเทอร์ฟอร์ดเริ่มค้นพบนิวเคลียส เออจริงนะ เห็นไหม รัทเทอร์ฟอร์ดเริ่มมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางเนี่ย นักเรียนเห็นไหม เห็น เห็นสีแดงที่คุณครูระบายไหมเนี่ย จริง อธิบายการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน นิวเคลียสมีขนาดเล็กมากแต่มีมวลมาก เออ ข้อนี้ตอบถูกทุกข้อแล้วกันนักเรียน รัทเทอร์ฟอร์ดนะ คนที่สามอ่ะ โอเคไหม เริ่ม เริ่มค้นพบว่า เออ โปรตอนเนี่ย เออ โปรตอนมันจะรวมกันอยู่ตรงกลางเป็นนิวเคลียสตรงนี้ค่ะ เริ่มค้นพบนิวเคลียสละ แบบจำลองรัทเทอร์ฟอร์ดแตกต่างจากทอมสันอย่างไร คือถ้าเป็น ถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นทอมสันเนี่ย นักเรียนประจุบวกกับประจุลบมันจะกระจายอยู่แบบนี้ แต่ถ้าเป็นรัทเทอร์ฟอร์ดประจุบวกมันจะอยู่ตรงกลาง ใช่ไหม และมีอิเล็กตรอนอยู่ข้างๆ อิเล็กตรอนก็คือประจุลบนั่นแหละ อิเล็กตรอนก็คือประจุลบนั่นแหละอยู่ข้างๆ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตำแหน่ง ฮะ ถ้าเป็นของทอมสัน ของทอมสันตำแหน่งบวกกับลบมันจะกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเป็นของรัทเทอร์ฟอร์ดประจุบวกจะอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตำแหน่งของอนุภาค โอเคเปล่า โอเคนะ ข้อใดคือผลการทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดในการยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นทองคำอ่าคือรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาจะทดลองอะไรนักเรียน อันนี้ยากนิดนึงนะ รัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาจะยิง ฉายรังแสงไปหาแผ่นทองคำอ่าแผ่นทองคำอันนี้แผ่นทองคำนะสีแดงๆนี่นะ โอเคไหมแล้วผลปรากฏว่าส่วนใหญ่มันทะลุผ่าน อีอนุภาคเนี่ยมันทะลุผ่านไปหมดเลย โอเคไหมคะเขาผลการทดลองก็คือส่วนใหญ่มันทะลุผ่าน ส่วนน้อยทะลุเป็นเส้นตรงส่วนน้อยถูกมีแค่ส่วนน้อยนั่นแหละที่เบน อนุภาคส่วนน้อยจะถูกเบนไปเพียงเล็กน้อยนะส่วนใหญ่ทะลุผ่านโอเคไหม อ่าผลการทดลองนักเรียนเขียนไปหน่อยอ่าผล การทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดนะ ส่วนใหญ่ส่วนมากเนี่ย รังสีทะลุผ่าน อ่านักเรียนเขียน รังสีทะลุผ่าน แต่ส่วนน้อย ส่วนน้อยที่จะเบน และสะท้อนกลับ เขียนตามครูลูก อ่าส่วนน้อยที่จะเบนและสะท้อนกลับนะ โอเคไหม ถ้าไม่ทันก็หยุดวิดีโอแล้วก็จดออเดอร์ แบบจำลองนักวิทยาศาสตร์ท่านใดเสนอว่า อะตอมประกอบไปด้วยนิวเคลียสอ่าเริ่มมีนิวเคลียสละ นิวเคลียสก็จะเป็นรัตเทอร์ฟอร์ดกับนีลโบแล้วลูกตอบคอควายคนที่สามกับคนที่สี่แล้วนะ ไปจำแผนภาพมันให้ได้นะใช่ไหมรัตเทอร์ฟอร์ดเขียนยังไงรัตเทอร์ฟอร์ดมีบวกอยู่ตรงกลาง และมีอิเล็กตรอนวิ่งรอบ คือมีโปรตอนอยู่ตรงกลางนั่นแหละรัตเทอร์ฟอร์ดอะ แต่นีลโบเนี่ยโอเคนีลโบจะมีโปรตอนกับนิวตรอนแล้วนะ และมีอิเล็กตรอนวิ่งรอบเป็นชั้นๆด้วยนีลโบเป็นชั้นๆนะ ทันนะ ข้อสิบ ให้ละแบบจำลองของโบและรัตเทอร์ฟอร์ดแตกต่างกันอย่างไรอะ ถ้าเป็นถ้าเป็นโบเนี่ยอิเล็กตรอนจะวิ่งรอบเป็นชั้นๆ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ในระดับพลังงานต่างๆเนี่ยนักเรียนตอบกอไก่นะข้อนี้นักเรียนอ่านดูก่อนนะ เห็นนะถ้าเป็นรัตเทอร์ฟอร์ดโปรตอนจะอยู่ภายในนิวเคลียส ส่วนโบอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่ในระดับพลังงานต่างๆรอบนิวเคลียสต้องมีระดับพลังงานด้วย ต้องมีคำว่าระดับพลังงานด้วยนะ ไปต่อนะข้อใดไม่ถูกต้องกับแบบจำลองตรงเออความจริงมันมีอีกคนนึงเนี่ยนักเรียนความจริงมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นดอนตันนักเรียนดูรูปข้างล่างก่อนนะอันนี้คือดอนตันนะ เขียนตามครูก่อน ดอนตันอันนี้คือทอมสันนะ อืม โอเคไหมอันนี้คือรัตเทอร์ฟอร์ดนะ อันนี้คือนีนโบ ความจริงมันจะมีอันนี้สุดท้ายนี่คือกลุ่มหมอก คนที่คนที่ถูกต้องที่สุดณปัจจุบันคือกลุ่มหมอกนะคะ โอเคไหมคะเขาถามว่าแบบจำถูกเกี่ยวกับกลุ่มหมอกดูก่อนนะอันไหนถูกไม่ถูกอิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสตลอดเวลา เออเขาถามข้อไหนไม่ถูกต้องนะเรียนระวังนะ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสตลอดเวลาอิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสโดยมีทิศทางที่แน่นอน อะตอมประกอบด้วยโปรตอนอิเล็กตรอนและนิวตรอน ไม่สามารถบอกจำนวนที่แน่นอนอิเล็กตรอนในอะตอมได้ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสโดยมีทิศทางที่แน่นอน ข้อนี้น่าตอบขอไข่แล้วกันนักเรียน โอเคไหม ต่อไปข้อสิบสอง พิจารณา พิจารณาแบบจำลองอะตอมต่อไปนี้ข้อใดลำดับวิวัฒนาการการศึกษาโครงสร้างอะตอมได้ถูกต้องลำดับเลย คนแรกคือใคร ดอนตันเบอร์หนึ่งอยู่ตรงนี้ โอเคไหม เอาสีแดงเอาสีอะไรดีเบอร์หนึ่ง อันนี้คนนี้เบอร์หนึ่งเด้อดอนตันอันดับแรกก่อนนะเพราะฉะนั้นหมายเลขสามต้องมาก่อนอ่ะหมายเลขสาม เบอร์สองคือทอมสัน เราต้องตามด้วยหมายเลขสองอ่ะเหมือนกัน เบอร์สามคือรัตเทอร์ฟอร์ดรัตเทอร์ฟอร์ดคือเบอร์หนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยคือคนนี้ นะ นะเบอร์สี่ เบอร์สี่คือนีนโบเบอร์ห้าคือกลุ่มหมอกโอเคไหมนักเรียนเขียนไว้ด้วย อ่ะเขาถามหมายเลขสองเป็นแบบจำลองของใครหมายเลขสองคือทอมสันใช่ไหมครูเขียนให้แล้วเนี่ย เนี่ยใช่ไหม เนี่ยหมายเลขสองคือทอมสัน ไปจำเอานะ หมายเลขสี่เป็นใคร หมายเลขสี่เป็นนีนอะไรคะ นีนโบ ใช่ไหม นั่งจำนะลูกนะ ข้อความใดผิดเกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมที่นักวิทยาศาสตร์เสนอขึ้นอ่า แบบจำลองอะตอมเสนอขึ้นจากข้อมูลการทดลองจริง แบบจำลองอะตอมสร้างขึ้นตามจินตนาการ ข้อนี้ตอบขอไข่ เขา สร้างมาจากการทดลองหนู เขาไม่ได้จินตนาการขึ้นนะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนตอนม สี่ นะ ข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้องอ่ะข้อสิบหกแบบจำลองทอมสันคืออะตอมมีนิวเคลียส อะตอมที่มีนิวเคลียสมีโปรตอนรวมกันอยู่ตรงกลางไม่จริงทอมสันยังไม่ได้บอกว่ามันอยู่ตรงกลางทอมสันบอกว่ามันบวกลบบวกลบกระจายอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่จริง ต่อไปแบบจำลองอะตอมของดอนตันวงกลมอิเล็กตรอนโอ้ดอนตันยังไม่เจออิเล็กตรอน ดอนตันยังไม่เจออะไรเลยบอกว่าอะตอมเป็นวงกลมว่างเปล่าข้อนี้ไม่จริงฐานนะ ต่อไปแบบจำลองอะตอมของโบคืออิเล็กตรอนที่อยู่รอบนิวเคลียสโคจรเป็นชั้นเหมือนดาวสุริยะจริงข้อนี้ตอบคอควาย โอเคไหมข้อนี้ตอบคอควายของโบจะเรียงกันเป็นชั้นๆเหมือนดาวเหมือนอ่า ระบบสุริยะ เนาะตอบคอควายนะ ต่อไปข้อสิบเจ็ด การทดลองทอมสันข้อใดถูกต้องรังสีแคโทดอ่ะทอมสันทดทดลองเนี่ยการทดลองทอมสันเขาจะทดลองจากรังสีแคโทดนะเป็นกระแสอิเล็กตรอนที่มาจากขั้วแคโทดอืมจริง รังสีบวกที่มากระทบฉากเรืองแสงคือไอออนบวกอันทอมสันยังไม่พบรังสีบวก ข้อนี้ผิดนักเรียน อะตอมประกอบด้วยอ่า แป๊บนึงนะอะตอมประกอบด้วยภาคโปรตอนที่มีประจุบวกมารวมกันอยู่แกนกลาง ยังทอมสันยังยังไม่เจอยังไม่เจอ และอิเล็กตรอนที่มีประจุลบกระจายแป๊บนึงนะดูก่อนนะนักเรียนนะ อนุภาคลบที่รวมกันเป็นรังสีมากระทบฉากเรืองแสงด้านแอนแอโนดอันนี้ก็ไม่ใช่โอ้อันนี้ยากนิดนึงนะเรียน น่าจะตอบข้อกอไก่ โอเคไหมไม่เป็นไรอันไหนยากไปก็ดูผ่านๆแล้วกันนะ ข้อใดถูกต้องแบบจำลองรัตเทอร์ฟอร์ดอ่ะรัตเทอร์ฟอร์ดบอกแล้วว่า นิวเคลียส มีขนาดเล็กมากและมวลน้อยมากภายในประกอบด้วยอนุภาคโปรตอนแป๊บนึงโปรตอนอิเล็กตรอนรวมกันเป็นนิวเคลียสไม่จริงค่ะอิเล็กตรอนไม่ได้รวมกันเป็นนิวเคลียสมีโปรตอนนะคะที่จะรวมเป็นนิวเคลียส นิวเคลียสเป็นกลางทางไฟฟ้าไม่จริงนิวเคลียสมีประจุเป็นบวกนะหนูหนูจำไว้ อีตัวนิวเคลียสเนี่ยจะมีประจุเป็นบวกนะ นิวเคลียสจะมีประจุเป็นบวก ยากยากเนาะ ต่อไป อะตอมของธาตุประกอบด้วยอนุภาคโปรตอนและอิเล็กตรอนกระจัดกระจายไม่จริง ถ้าใช้คำว่ากระจัดกระจายเนี่ยจะเป็นทอมสัน ข้อนี้น่าตอบขอไข่นะ อืมโอ้ยตอบขอไข่ ตอบขอไข่นะลูกเนาะนอกนั้นผิดเนาะ อ่าต่อไป มวลส่วนใหญ่ของอะตอมอยู่ในนิวเคลียสมีขนาดเล็ก มวลส่วนใหญ่ของอะตอมอยู่ เกิดเป็นการอันนี้เป็นเป็นของทอมสันนะคำพูดเนี่ยนะเอ้ยเป็นของโทษทีเป็นของรัตเทอร์ฟอร์ดนะคะ เพราะฉะนั้นรัตเทอร์ฟอร์ดเขาทดลองแผ่นทองคำหนูจำไว้เลย แผ่นโลหะทองคำอ่ะ รัตเทอร์ฟอร์ดนะ หนูจำการทดลองของเขาไว้ด้วยนะ ถ้าเป็นเรื่องรังสีแคโทดเนี่ยนักเรียนรังสีแคโทดคือทอมสันจำเอานะ จดไว้ด้วย รังสีแคโทดเป็นทอมสัน แต่ถ้ารัตเทอร์ฟอร์ดเป็นแผ่นทองคำนะตอบข้อนี้นะคะ จดตามด้วยนะ โอเคไหม ไป โอ้ยแบตจะหมดนักเรียนแป๊บหนึ่งนะ เอา แป๊บนึง พี่เหี่ยว สายชาร์จแบตอยู่ไหน อ่ะต่อไป ไม่ได้เห็นแล้วแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนักเรียนคุณครูขออนุญาตชาร์จแบตแป๊บนึง อ๋อมันชาร์จไม่ได้ เพราะมันเป็นรูเดียวกันอันนี้อ่ะ อ่าแป๊บนึงนะนักเรียนใกล้เสร็จแล้วไม่เป็นไร อ่ารังสี รังสีแคโทดคือข้อใด รังสีแคโทดบอกแล้วมันเป็นการทดลองของ ทอมสันนะนักเรียนนักเรียนจดไปด้วยนะ เนี่ย เป็นการทดลองของทอมสัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นรังสีแคโทดมันคือกระแสอิเล็กตรอนนักเรียน ข้อนี้ตอบกอไก่นักเรียนจำไว้นะรังสีแคโทดคืออิเล็กตรอน ข้อมูลใดสนับสนุนแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ด อ่ารัตเทอร์ฟอร์ดทดลองแผ่นทองคำ อืมคิดถึงแผ่นทองคำคิดถึงรัตเทอร์ฟอร์ดคิดถึงแผ่นทองคำตอบข้อนี้ แผ่นอ่ะ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมของนีนโบนีนโบนี่เคลื่อนที่เป็นชั้นๆน่ะ ดูก่อนนะ อิเล็กตรอนไม่เคลื่อนที่แต่อยู่เฉพาะที่อิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่หนึ่งมีพลังงานมากที่สุดอิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสในระดับพลังงานมีค่าเฉพาะตัว อิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับพลังงานใกล้นิวเคลียสที่สุดจะมีพลังงานสูงที่สุดอ้าวทำไมตอบคล้ายๆกันนะ ข้อนี้ตอบคอควาย นักเรียน อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสนะ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสนีนโบเนี่ยในระดับพลังงานที่มีค่าพลังงานเฉพาะตัว คือพลังงานเนี่ยสมมติว่ามันเป็นนิวเคลียสแบบนี้นะอันนี้เป็นนิวเคลียสนะแล้วก็มีพลังงานเป็นชั้นๆอยู่แบบนี้เป็นชั้นๆมีอิเล็กตรอนอยู่ มีอิเล็กตรอนอยู่นะ สมมติ เนี่ย ชั้นอันนี้เขาเรียกว่าชั้นที่หนึ่ง n เท่ากันหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าชั้นที่สองคือถัดออกไปก็จะเป็นออกไปเรื่อยๆนะเรียนออกไปเรื่อยๆความจริงมันจะมีหลายชั้นกว่านี้ ชั้นพลังงานที่ n เยอะๆเนี่ยก็จะมีพลังงานสูงกว่า อันนี้จะมีพลังงานสูงกว่าชั้นที่หนึ่งนะ พลังงานก็จะยิ่งสูงขึ้นไป ถ้ายิ่งวงหนูใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆพลังงานจะสูงขึ้นไปไม่ใช่พลังงานที่หนึ่งมากที่สุดไม่จริงพลังงานที่หนึ่งต้องน้อยที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยผิดนะพลังงานที่หนึ่งต้องน้อยที่สุด ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอกไหมล่ะกลุ่มหมอก อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสตลอดเวลาอะตอมประกอบด้วยโปรตอนน่าจะตอบ มันเราเคยตอบแล้วนี่เนาะใช่ไหม อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสโดยมีทิศทางแน่นอนเนาะ อืมเราไม่สามารถบอกตำแหน่งทิศทางของมันได้แน่นอนอะของกลุ่มหมอกอะ โอเคไหมคะ แบบจำลองอะตอมของดอลตันและแบบจำลองอะตอมของทอมสันใหม่ละต่างกันยังไงตำแหน่งไงเออไม่ใช่ดอลตันไม่เจอดอลตันยังไม่เจอโปรตอนกับอิเล็กตรอน ใช่ไหมแต่ทอมสันเจอแล้วเพราะฉะนั้นมันคือชนิด องค์ประกอบแล้วกัน ต้องใช้คำว่าองค์ประกอบนะ เพราะของดอลตันมันยังไม่พบอะไรเลยมันเป็นว่างๆอ่ะ ไม่มี อิเล็กตรอนไม่มีโปรตอนไม่มีนิวตรอนแต่ทอมสันเนี่ยเจอโปรตอนกับอิเล็กตรอนแล้วเนาะ ใช่ไหมคะเจอประจุบวกประจุลบแล้วใช่ไหม โอเคไหม อนุภาคมูลฐานอะตอมที่มีประจุไฟฟ้าเป็นลบคือใครนักเรียนตอบอิเล็กตรอนนะ จำไว้ถ้าโปรตอนประจุเป็นบวกนะ นิวตรอนประจุเป็นศูนย์นะ นิวเคลียสประจุก็เป็นบวก เพราะนิวเคลียสเกิดจากโปรตอนบวกนิวตรอนจำไว้ โปรตอนบวกนิวตรอน จดไว้ด้วยนะ ทอมสันใช้วิธีทราบประจุรังสีแคโทด น่าจะใช้สนาม ใช้สนามไฟฟ้านะคะความจริงเขาใช้ทั้งสองอย่างนะทอมสันนะทดลองทั้งสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กตอบสองอันนี้ได้ ต่อไปข้อใดกล่าว ถึง A ได้ถูกต้องหนู A คือนิวเคลียสนะเนี่ย ตรง A คือนิวเคลียสอีตรงประจุบวกเนี่ยคือโปรตอน อีไม่เขียนประจุน่าจะเป็นนิวตรอนนะในความรู้สึกครูมันคือนิวเคลียสประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอนตอบขอไข่ โอเคไหมอันนี้เป็นแบบ จำลองของ รัตเทอร์ฟอร์ดนะ เขียนบ่อยๆโอเคอะ ข้อใดกล่าวถึง B ได้ถูกต้อง B คือใครวะ B ไหนไหนอ๋อ B คืออิเล็กตรอนใช่ไหม B คืออยู่ตรงเนี้ย ใช่ไหมเพราะฉะนั้น B คืออะไรคะ อิเล็กตรอนเอ้ยอิเล็กตรอนมีประจุลบด้วย มีอิสระในการวิ่งเออมันถูกสองอันนี่หว่าน่าจะตอบของน่าจะตอบงองูไปเรียนข้อไหนทางนั้น ใครค้นพบอิเล็กตรอนทอมสันต่อไป ใครค้นพบว่ามีนิวเคลียสตอบรัตเทอร์ฟอร์ดโอเคไหมหมดแล้ว นะอันนี้อันนี้นักเรียนดูเรื่องโครงสร้างอะตอมนะ โอเคไหมไปหาชีต วิดีโอนี้จะเป็นเรื่องของโครงสร้างอะตอมนะคะ โอเคไหมดูดูชีตโครงสร้างอะตอมนะลุงนะ หาให้เจอนะ โอเค